ทุกคนไก่ตันคิงเลกาซี่จากร้าน Nanikaitun ได้เพชรมาประมาณ 135 เพชรเลยนะครับทุกคนนะก็ราคา 120 บาทเท่านั้นนะครับทุกคนแล้วก็ได้เงินมา 56 ล้านเลยนะครับทุกคนก็ในส่วนของของนะครับผมมีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะมีเคียวด้วยทุกคนไอ้เหี้ยมีเคียว 120 บาท
ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามให้พี่ตั้ง 70% แน่ใครที่ยังไม่กดติดตามไม่กดกระดิ่งฝากกดให้กันด้วยนะครับผมกดแล้วยังกดยังโอเคครับถ้ากดแล้วก็ไปรับชมคลิปได้เลยครับผมไปเลย
เฮ้ยโยสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะพาไปซื้อไก่ตันคิงเลกาซี่นะครับผมแล้วก็จะมาสอนซื้อด้วยแล้วกันนะครับทุกคนนะสำหรับใครที่ซื้อไม่เป็นหรือว่ายังไม่มีร้านนะครับผมพี่ก็จะมาแนะนำร้านนี้เลยแล้วกันนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้าไปในเว็บกันเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับวิธีการซื้อนะครับผมให้กดเข้าเว็บ Nanikaitun มานะครับผมนะพี่จะทิ้งลิงก์ร้านไว้ใต้คลิปเลยนะครับทุกคนนะมีทั้งในเพจและในเว็บนะครับทุกคนใครที่จะสะดวกทางไหนก็กดลิงก์นั้นไปนะครับผมก่อนที่จะเข้ามานะครับผมนะให้เรากดมาที่หน้าเว็บนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดสมัครสมาชิกนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับผมก็กดสมัครสมาชิกนะครับผมอันนี้ก็ใส่เป็น pass บนนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็น pass ล่างนะครับผมใส่ให้เหมือนกันนะครับผมหลังจากที่เราใส่เหมือนกันแล้วนะครับผมแล้วกดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับหลังจากนั้นกดลงทะเบียนไปได้เลยสำหรับใครที่มี ID อยู่แล้วนะครับผมก็กดเข้าระบบเข้าสู่สมาชิกได้เลยนะครับผมแล้วก็กด login ไปนะครับผมใครที่ยังไม่มี point นะครับผมก็กดเติมเงินไปนะครับทุกคนนะแล้วก็เข้ามาในนี้นะครับผมแล้วก็เอาลิงก์ซองของขวัญ True Money Wallet นะครับมาใส่นะครับผมเดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการทำลิงก์ด้วยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำลิงก์ซองของขวัญใน True Money Wallet กันเลยแล้วกันนะครับทุกคนนะอย่างแรกเลยนะครับผมให้ทุกคนนะครับเข้าแอป True Money Wallet มานะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีนะครับผมก็สามารถทักไปซื้อในเพจได้นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยให้กดไปที่โอนเงินนะครับผมแล้วก็กดไปที่ True Money Wallet นะครับผมหลังจากนั้นให้เลือกไปที่ส่งซองของขวัญนะครับผมและใครที่จะเติมเงินไปเท่าไหร่ก็ใส่จำนวนเงินไปได้เลยนะครับทุกคนนะอันนี้ก็พี่จะสอนเฉยๆนะครับผมนะไม่ได้เติมเงินเข้าไปในเว็บนะครับผมเพราะว่าในเว็บพี่มีเงินแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้กดผู้รับซองนะครับ1คนเท่านั้นนะครับทุกคนนะถ้าใครใส่ผิดเงินก็จะเข้าไม่เต็มจำนวนนะครับหลังจากนั้นให้กดยืนยันไปนะครับทุกคนแล้วก็คัดลอกลิงก์ไปใส่ในเว็บได้เลย ก็คลิปที่พี่สอนไปเมื่อกี้นะครับผมก็เอาลิงก์มาใส่ในนี้ได้เลยนะครับผมก็เป็นคลิปที่พี่สอนใช้นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับผมพี่มี point ไว้แล้วนะครับผมพี่จะไม่เติมนะครับทุกคนนะก็คลิปที่พี่สอนไปก็เป็นวิธีการสอนทำซองนะครับผมโอเคมาสำหรับใครที่จะซื้อลิงเอ้ยไม่ใช่ซื้อลิงดิซื้อ King Legacy นะครับผมนะก็ให้เรากดมาที่ดูเพิ่มเติมเลยแล้วกันนะครับทุกคนนะสำหรับใครที่จะซื้อ ID blox fruits อะไรก็มีนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่มไก่ตันนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราไปดู ID King Legacy กันดีกว่านะครับทุกคนวันนี้นะครับผมโอเคไป King Legacy นะครับผมก็จะอยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับทุกคนนะก็อยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับผมก็เป็นอันนี้นะครับผมอันไหนเป็น map King Legacy อันไหนเป็น blox fruit นะครับผมก็ดูเอานะครับผมอันไหนเป็น King Legacy ทางร้านเขาก็จะเขียนเอาไว้นะครับทุกคนนะมาเดี๋ยวพี่จะซื้อเลยแล้วกันนะครับผม ID นี้นะครับ นี่พี่ได้ ID มาแล้วนะครับทุกคนนะก็เป็น ID นี้เลยแล้วกันนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่เนี่ยจะเข้าไปรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับทุกคนก็ID นี้นะครับผมพี่จะแจกท้ายคลิปนะครับผมนะกติกาอยู่ท้ายคลิปนะครับทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูของใน ID กันเลย โอเคครับคุณผู้ชมทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาใน ID แล้วนะครับผม ID นี้นะครับผมที่เห็นเลยก็มีเคียวด้วยนะครับทุกคนนะอันนี้มันตาอะไรวะเนี่ยมันมีตาด้วยนะครับทุกคนก็ ID นี้นะครับผมพี่ก็สุ่มมาได้เคียวด้วยนะครับทุกคนก็รายละเอียดตามนี้เลยนะครับทุกคนก็ของรายละเอียดก็ตามที่ทางร้านการันตีนะครับผมที่การันตีก็มีเงิน20ล้านนะครับทุกคนนะการันตีเงิน20ล้านแต่ว่ามันอาจจะได้เยอะกว่า20ล้านนะครับทุกคนแล้วก็การันตีมณี100นะครับผมอาจจะได้เยอะกว่านะครับผมมี300ถึง500เลยนะครับทุกคนแต่ ID นี้พี่ได้มาประมาณ135นะครับทุกคนแล้วก็ได้เคียวมาด้วยนะครับผมแล้วก็มีโอกาสนะครับผมที่จะได้ผลแดงนะครับผมนะกินผลแดงนะครับผมแล้วก็มีโอกาสได้เคียวนะครับสุ่มดาบสุ่มผล สุ่มทุกอย่างนะครับผมเลเวลตันนะครับทุกคนนะสุ่มหมัดด้วยนะครับทุกคนก็พี่ได้เป็นหมัดเริ่มต้นมานะครับผมก็มีเงินอยู่ประมาณ56ล้านนะครับทุกคนนะ56ล้านนะครับผมแล้วก็มีกินอยู่ประมาณ135นะครับทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของของกันดีกว่านะครับทุกคนว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมของในตัวนะครับก็ ID นี้นะครับผมของในตัวนะครับก็มีเคียวนะครับผมแล้วก็มีอะไรเนี่ยขวานมอร์แกนปะทุกคนแล้วก็มีง้าวหนวดขาวนะครับผมอันนี้มันเป็นดาบของบอสคาเวนดิสไหมทุกคนพี่ไม่รู้นะครับผมคุกกี้สว่างเหรอดาบของพวกไอ้นั้นป่ะทุกคนดาบของพวกบิ๊กมัมป่ะพี่ไม่แน่ใจนะครับผมอันนี้ก็เป็นอะไรวะเนี่ย หอกนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็น ดาบของไอ้บอสที่มันอยู่เกาะภัตตาคารลอยน้ำทุกคนอันนี้ก็เป็นดาบเอลสวอร์ดนะครับผมแล้วก็มีหอกคาตาคุรินะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของถัดไปนะครับผมก็มีมุรามาสะมาให้ด้วยนะครับทุกคนนะพี่ลืมบอกไปรหัสมีโอกาสได้เคียวได้ดาบบอสเรือแล้วก็มีดาบ3ดาบนะครับทุกคนนะมีโอกาสได้นะครับผมนะก็ไปซื้อกันได้นะครับผมไปลองสุ่มกันได้นะครับก็ราคา120บาทนะครับทุกคนก็ของจะตรงตามการันตีนะครับผมแต่พวกดาบก็แล้วแต่ดวงนะครับทุกคนนะว่าใครจะได้อะไรบ้างนะครับแต่ ID นี้นะพี่ได้เคียวมานะทุกคนก็โอกาส drop ยากมากนะครับทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่านะครับผมนะมีโพด้วยนะครับอันนี้มันดาบไอ้บอสอันนี้ปะเนี่ยทุกคน บอสฟูจิโทระปะใช่ใช่ใช่ดาบไอ้กาวิตี้เนี่ย ใช่แล้วทุกคนโอเคมีประมาณนี้นะครับทุกคนของก็มีประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องแต่งกายกันดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมเครื่องแต่งกายก็มีอันนี้อะไรวะเนี่ยทุกคนพี่ไม่ค่อยรู้นะครับผมเพราะว่าพี่เพิ่งมาเล่น King Legacy นะครับเล่นได้ไม่เท่าไหร่นะครับทุกคนนะอันนี้ก็จะเป็นสำหรับ ของ ไอ้นี่ป่ะทุกคนผ้าคลุมเซนโงคุอะของใหม่ปะ ไม่แน่ใจนะครับทุกคนนะพี่ก็เพิ่งมาเล่นนะครับผมใครที่จะไปดูคลิปพี่ก็เข้าไปดูกันได้นะครับผมคลิป 24 ชั่วโมงใน King Legacy นะครับผมตอนนี้ก็เป็น EP ที่ 1 นะครับเดี๋ยว EP ต่อๆไปก็จะมาเรื่อยๆนะครับทุกคนนะก็อันนี้จะเป็นแว่นตานะครับผมแล้วก็มีหมวกชอปเปอร์ด้วยนะครับนี่มีประมาณนี้เลยนะครับผมของก็มีประมาณนี้นะครับผมฮาคิก็ไม่ได้ซื้อเอาไว้นะครับทุกคนนะสำหรับใครที่ ซื้อไปแล้วไม่มีฮาคินะครับผมก็ไปซื้อได้นะครับผม ID บาง ID ก็มีฮาคิให้นะครับทุกคนนะประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่มาดูหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าวันนี้น่ะมีอะไรมาขายบ้างนะครับทุกคนถ้ามีอันดีๆนะครับผมพี่จะซื้อไว้ให้นะครับ ไอ้ผลไหนมันดีๆบ้างวะทุกคนไม่ค่อยจะรู้สักเท่าไหร่นะครับ ผลโมจิผลมังกรหรอผลมังกรน่าจะดีนะทุกคนนะโอเคก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ไอดีนี้นะครับผมพี่จะแจกนะครับผมถ้ากดไลค์คลิปนี้ถึง30ไลค์นะครับผมพี่จะแจกไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมโอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับผมอยากไปซื้อตามหรืออยากจะยังไงก็ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยแล้วกันนะครับทุกคนนะสำหรับ EP นี้พี่ก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนนะขอตัวก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมฝากกดติดตาม คลิป 24 ชั่วโมงใน King Legacy ด้วยนะกันนะครับทุกคนนะ
ちもちも道のちもしちちもちも君の気持ちまみむめみも雨のち晴れてなんかちょっとファンシー。